สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภูริชญา บุญมีประเสริฐ อยู่ชั้นม สองทับเจ็ด เลขที่ สิบหก ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของคิตตี้ ขออนุญาตอ่านสคริปต์ค่ะ Hello Kitty เป็นการ์ตูนลักษณะคล้ายแมวพันธุ์บ๊อบเทลเพศเมียสีขาว มีลักษณะเด่นคือ ผูกโบว์ที่หูซ้ายและไม่มีปาก ผลิตโดยบริษัทซานริโอของประเทศญี่ปุ่น ออกแบบโดยยูโกะ ชิมิสุ มีชื่อจริงว่าคิตตี้ ไวท์ เกิดจากหนึ่งเกิดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในแถบชานเมืองของกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กมีหลังคาสีแดง กับครอบครัว มีส่วนสูงเท่ากับแอปเปิลห้าผล และน้ำหนักเท่ากับแอปเปิลสามผล เลือดกรุ๊ปเอ ชอบสีชมพู มีอุปนิสัยร่าเริงอบอุ่นใจดี งานอดิเรก ชอบสะสมของเล็กของน้อยและทำขนมหวานเก่ง เมนูโปรดคือพายแอปเปิลที่คุณแม่ทำให้กินบ่อยๆ ฮอตเค้ก พุดดิ้ง ชอบเรียนศิลปะและภาษาอังกฤษ มีความฝันอยากอยากเป็นนักเปียโนหรือกวี เลี้ยงแมวชื่อชาร์มี่ คิตตี้ คิตตี้ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Touch the Looking Glass ยืนยันโดยคุณยูโกะ ชิมิสุ คนสร้างคิตตี้ คิตตี้ไม่มีปากเพราะง่ายต่อการมอง มีแฟนชื่อแดเนียล สตาร์ ปรัชญาในการทำงานคือความต้องการสื่อสารกับสังคม โดยการนำคำว่านำคำว่า Hello มาไว้นำหน้าคำว่าคิตตี้ คิตตี้เปิดตัวในคิตตี้เปิดตัวในญี่ปุ่นในปีหนึ่งพันในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในฐานะกระกระเป๋าผ้ากระเป๋าสตางค์ผ้าใบ และเปิดตัวในและเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนได้สัญลักษณ์เป็นสินค้าสินค้าของโลก และคิตตี้ยังมีสินค้าอีกหลายหลากหลายชนิด เช่น ตุ๊กตา กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้า เป้าหมายหลักของคิตตี้จะเป็นเด็ก แต่วัยรุ่นและผู้ใหญ่กลับให้ความสนใจกับคิตตี้ในฐานะสินค้าย้อนยุคมากขึ้น โดยในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซานริโอได้ระบุว่า คิตตี้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในสินค้ากว่า ห้าหมื่น รายการ ใน หก ประเทศ โดยสร้างรายได้ให้แก่บริษัททั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และนอกจากนี้ คิตตี้ยังถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์กว่า สามสิบ ตอนในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และคิตตี้ยังถูกนำมาสร้างเป็นสวนสนุก กระเป๋าเสื้อผ้าและอื่นๆอีกมากมาย นี่แสดงให้เห็นว่าคิตตี้ popular มากๆในฐานะ คิตตี้เป็นตัวการ์ตูนที่ popular มากๆค่ะ